เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับทันข่าวภาคเที่ยงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย แอดมินกลับมาแล้วนะฮะพอดีเมื่อวานนี้ไปคุยธุระนิดหน่อยเลยไม่ได้ลงข่าวให้แฟนๆได้ชมกันเลยวันนี้จะมาตอบแทนด้วยข่าวของชนาธิปกันก่อนเลยนะฮะ โดยเริ่มจากคอนซาโดเล่สู้ไม่ไหวบุกพ่ายนาโกย่ายับชนาธิปลงเต็มเกม นาโกย่าแกมปัสโชว์ฟอร์มสมราคารองจ่าฝูงเมื่อเป็นฝ่ายไล่ทุบคอนซาโดเล่ซัปโปโรก่อนจะเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ในศึกเจลีก สองพันสิบเก้า ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมโดยชนาธิปสงกสินแข้งทีมชาติไทยได้โอกาสลงสนามครบ เก้าสิบ นาที ฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น สองพันสิบเก้า นัดที่ ห้า ของฤดูกาลนาโกย่าแกมปัสทีมอันดับที่สองของตารางที่ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า คะแนนเปิดสนามโตโยต้าสเตเดียม รับการมาเยือนของคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนที่มี หก แต้มจากชนะ สอง แพ้ สอง ยาฮิโร่ คาซามะ เฮดโค้ชนาโกย่าแกรมปัสจัดทัพใหญ่ลงสนามนำโดย สาม แข้งบราซิลอย่างโชอดีตกองหน้าแมนซิตี้กาเบรียลซาเวียและซูอัลชมิด สองกองกลางรวมทั้งมิเชล รากิลัตผู้รักษาประตูชาวออสเตรเลีย มิไฮโรโปเตวิชกุนซือชาวเซอร์เบียของคอนซะจัดทีมชุดเดิมลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องกันแบบยกชุดวางเจชนาธิปสงกสินปั้นเกมรุกร่วมกับแอนเดอร์สันโลเปสและมูซาชิซูซูกิดาวยิงลูกครึ่งญี่ปุ่นและจาเมกาที่ได้ลงยืนกองหน้าตัวเป้าส่วนลูคัสเฟอร์นันเดสที่ยืมมาจากวิกตอเรียทีมลีกบราซิลเล่นวิงแบ็กขวาขณะที่เจโบทรอยไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรอง โอกาสแรกของเกมเป็นฝั่งเจ้าถิ่นนาทีที่สี่ทาคุจิโยเนโมโตะได้ส่องไกลนอกกรอบเขตโทษโล่งๆแต่บอลหลุดออกหลังไป ต่อมานาโกย่ายังได้ลุ้นต่อเนื่องนาทีที่แปดซูเอาชมิดซัดด้วยซ้ายระยะประมาณ ยี่สิบห้า หลาบอลพุ่งได้ลุ้นแต่ไซก้อยเฉียวเสาไปแค่นิดเดียวทีมเยือนมามีโอกาสบ้างเมื่ออันเดอร์สันโลเปสจับบอลลงหนึ่งจังหวะหน้าประตูก่อนจะซัดด้วยซ้ายแต่แนวรับของนาโกย่าวิ่งเข้ามาบล็อกได้ทัน ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบเจ็ด จากจังหวะสวนกลับเร็วของนาโกย่าริวจิอิซุมิพาบอลเข้ามาถึงกรอบเขตโทษแล้วซัดจังหวะแรกติดเซฟของกูซุนยุนก่อนที่บอลจะมาเข้าทางของกราเบียลซาเวียแปบอลสวนทางไหลเรียดเข้าประตูเจ้าถิ่นออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ยิ่งเล่นนาโกย่ายิ่งได้ใจใหญ่จนมาได้ประตูที่สองนาทีที่ สามสิบสอง ริวจิอิซุมิกระชากบอลมาถึงเส้นหลังก่อนปาดมาที่หน้าประตูอากิโตะฟูคุโมริแนวรับทีมเยือนพยายามจะสกัดบอลแต่โดนเหลี่ยมเสาไม่ดีบอลไหลเข้าประตูตัวเองไปซะงั้นทำให้เจ้าถิ่นทิ้งห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ ทันใด และที่ต่อมานาทีที่ สามสิบแปด สถานการณ์ของคอนซาโดเล่ซัปโปโรยังย่ำแย่ไปอีกเมื่อโดนจังหวะทำชิ่งของแนวรุกเจ้าถิ่นเล่นงานก่อนที่อาเรียลจาซารุฮาเซกาวะหลุดเข้าไปแปรบอลสวนทางกูซุนยุนไหลเข้าประตูอีกแล้วทำให้นาโกย่านำทิ้งห่างไปอีกเป็น สามต่อศูนย์ ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับนาทีที่สี่เจ้าถิ่นเกือบทิ้งห่างไป สี่ต่อศูนย์ เมื่อฮาเซกาวะไหลบอลให้ซูอัลชมิดได้ซัดด้วยซ้ายเน้นๆบอลพุ่งแรงแต่กูซุนยุนยังล้มตัวเซฟเอาไว้ได้ อย่างไรก็ดีนาทีที่ห้าสิบนาโกย่ามาได้ประตูที่สี่จนได้เมื่อกาเบรียลซาเวียพาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วซัดจังหวะแรกไปติดบล็อกแต่บอลยังเป็นใจมาเข้าทางก่อนจะจิ้มบอลลอดขากูซุนยุนเข้าประตูไปแบบเจ้าบ้านทิ้งห่างไปอีกแล้ว สี่ต่อศูนย์ นาทีที่ห้าสิบสี่ทีมเยือนมาได้โอกาสทองเพื่อตีไข่แตกอันเดอร์สันโลเปสได้หม่งเน้นๆหน้าประตูแต่รันกัดซูเปอร์เซฟปัดบอลทิ้งไปก่อนที่แนวรับจะมาช่วยเคลียร์พ้นพื้นที่อันตรายจากจังหวะเพรสชิ่งเร็วแย่งบอลคืนกลับมานาทีที่เจ็ดสิบสองอดีตศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลเกือบบวกประตูเพิ่มให้กับนาโกย่าเป็น ห้าต่อศูนย์ ให้กับทีมเมื่อได้ซัดโล่งๆแต่กูซุนยุนตามมาปัดทิ้งเอาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดอีวาซากิตัวสำรองวัย ยี่สิบ ปีของซัปโปโรได้โอกาสหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่ยังยิงไม่ผ่านมือของลันกลัดมือเหนียวเหลือเกินคนคนนี้ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมนาโกย่าแกมปัสเปิดบ้านเอาชนะคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปได้ สี่ต่อศูนย์ ซึ่งเกมต่อไปคอนซาของชนาธิปสงกสินจะกลับไปเล่นในบ้านของตัวเองพบกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยอย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่จะนำโออิตะทรินิตะบุกมาเยือนในวันเสาร์ที่ หก เมษายนนี้ตามเวลาประเทศไทย ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ ส่วนรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมนะฮะก็ฝั่งนาโกย่าแกมปัสก็มิเชล ลันกลัด คาซุยะ มิยาฮาระ ชินโนสุเกะ นาคาตานิ อูอิชิ มารุยามะ ยุทากะ โยชิดะ กาเบรียล ซาเวีย ทาคุจิ โยเนโมโตะ ชูอาโอชมิด ริวจิ อิซุมิ โช และอาเรียจาซารุ ฮาเซกาวะ ส่วนตัวสำรองนะฮะก็ได้แก่โยเฮ ทาเคดะ คาซุกิ คุชิบิกิ คาซุฮิโกะ ชิบะ และซูเฮ อากาซากิ ส่วนฝั่งส่วนทางฝากฝั่งคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะฮะก็ได้แก่กูซุนยุนผู้รักษาประตูนะฮะเรียวสุเกะ ชินโด ฮิโรกิ มิยาสวะ อากิโตะ ฟุกุโมริ ลูคัส เฟอร์นันเดส ทากุมะ อาราโนะ คาซุกิ ฟุอากิ ไดกิ ซุงะ ไอเนสัน โลเปส ชนาธิปสงกสิน และมูซาชิ ซูซูกิ ส่วนตัวสำรองนะฮะ ทาคาโนริ ซูเคโนะ ไทโย ฮามะ คิมมินแต่ และโยชินาโร่ นากาโนะนะครับผม ก็ไม่มีเจโบทรอยเลยนะฮะ ในชื่อจริงแล้วก็ในตัวสำรองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตามสืบดูว่าเขาไปไหนกันแน่ ทำไมเขาไม่ได้ลงตั้งสองนัดแล้ว ก็เป็นอันว่าคอนซ่าของเราก็แพ้นาโกย่าแกมปัสไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สี่ต่อศูนย์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ครั้งหน้ายังมีอยู่ ต้องสู้ๆนะครับ เจน้อย มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ แข้งช้างศึก ยู สิบเก้า ต้านไม่ไหวพ่ายเวียดนามชวดแชมป์เอาแล้วช้างศึก ยู สิบเก้า ไทยสู้เต็มที่แล้วพ่ายเจ้าภาพเวียดนามไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำได้แค่ตำแหน่งรองแชมป์ในศึกลูกหนัง วี เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า International ทัวร์นาเมนต์ที่ สองพันสิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา โดยการแข่งขันฟุตบอลรายการ วี เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า International Tournament สองพันสิบเก้า นะฮะ รอบชิงชนะเลิศณสนามโอลิมปิกเวียดนาม เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา ระหว่างทีมชาติไทยพบกับเวียดนามเริ่มการแข่งขันเวียดนามเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่า แต่ยังไม่มีโอกาสทำประตู และเป็นไทยที่มาได้ลุ้นก่อนในนาทีที่ สิบห้า จากลูกฟรีคิกของสิทธินันท์รุ่งเรือง เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ถูกกองหลังของเวียดนามสกัดเอาไว้ได้ นาทีที่ สามสิบ ณัชชาพรหมสมบูรณ์ เปิดบอลให้พดุงเกียรติอาจคิดการมงโล่งๆ แต่บอลหลุดกรอบแบบไม่น่าเชื่อ และไม่มีจังหวะลุ้นเพิ่มเติม จบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังเพียงแค่สองนาที ไทยได้ลุ้นอีกครั้งจากพงศกรตรีศาสตร์ หลุดมาทางขวาผ่านบอลให้กับกันตภพสิริแรง ยิงข้ามคานออกไป เฮ้ย ไปได้ไง เกมผ่านมาถึงนาทีที่ หกสิบ ฟาร์มชุนเต๋าหลุดไปดวลกับผู้รักษาประตูของทีมชาติไทย ก่อนจะแตะหลบไปยิงให้กับเวียดนามขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ จากนาทีที่ เจ็ดสิบห้า พดุงเกียรติอาจคิดการปั่นฟรีคิกด้วยขวา หมอนชนคานออกหลังไปอีกครั้ง นาทีที่ เจ็ดสิบหก ทีมชาติไทยเกือบได้ประตูตีเสมอจากพงศกรตรีศาสตร์เก็บตกจากจังหวะเตะมุม ยิงด้วยขวาแต่บอลไปชนเสาอีกแล้ว โอ้ย อมพระมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเสาแข็งเหลือเกิน ทีมชาติไทยพยายามไล่ตามแต่ไม่สำเร็จ จบเกมเวียดนามชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ คว้าตำแหน่งรองแชมป์การแข่งขันฟุตบอล วี เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า International Tournament สองพันสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อย โดยสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีจะเดินทางถึงประเทศไทย ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะฮะ ก็คือวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม นะฮะ แล้วก็ชุดสุดท้ายก็คือชุด ยู สิบเก้า นี้นะฮะ ก็เป็นแผนว่าแพ้เวียดนามทั้งสามชุดเลยนะฮะ โอ้ต้องยกเครดิตนี้ให้กับเวียดนามจริงๆ เขามาแรง ไทยนี้เหมือนกับมีการยิงสกอร์ได้เยอะกว่าของทางเวียดนามทุกนัดทุกชุดนะฮะ แต่ไม่เคยเข้ากรอบเลย มีแต่ชนเสาบ้าง ออกคานบ้าง มงชนเสาบ้างเป็นไปได้ยังไง เราต้องไปฝึกซ้อมกันอย่างหนักให้มากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์ที่ไทยไม่สามารถจบสกอร์ได้เลย ทั้งสามชุด จะบอกว่าทางฝั่งเวียดนามเขามีมหาอุดก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทีมชาติไทยนั้นมีโอกาสยิงมากเหลือเกิน แต่ก็ไม่เข้ากรอบกันสักที นะฮะ ยังไงก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ว่าโค้ชจะมีการปรับเปลี่ยนกันเช่นไร เพราะชาติไทยถ้าตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เหมือนกันนะครับ ต้องไปลองดูว่าเกิดจากอะไร ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคเที่ยงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ